แปรงทองเหลืองหน่อย
ฮะ
แปรงทองเหลือง
ไป
แปรงทองเหลือง จะไปขัด นะเขาก็มี
บางทีก็ได้น้อยอ่ะสามสี่พันเองวัน
อืม
ก็เขาเอาล้อมาเทิร์นด้วยนะ ได้กี่บาทไม่ได้กี่บาท
อันนี้มันมันรั่วซีนเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
นี่มันกินอะไรจีน่าไม่รู้ไม่เห็น
ฮะ ไม่ถอดปีกจะถอด ถอดน้ำไปไป
รั่วตรงไหนตัวเอง
โอ้โหยาว โอ้โห นั่นไงตัวนั้นไง งานเข้าเนี่ย ตัวนั้นก็ไม่ใช่นะ
ตัวนี้เลย
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ มันไม่มีซีลแล้ว
มันมีซีน
เออมีซีลนะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มาดูเดี๋ยวมันหลวม
ธรรมดามันลงนั้นนะ
มันจะไม่ ใช่เพราะว่าไป
แข็งแข็งอ่ะมันไม่ย้ายไม่ได้มันย้ายไม่ได้
น่าจะไปทั้งลูกปืนนะ
ปืนด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่ นั่นแหละเพราะว่าน่าจะโดนมังกร ปืน
แต่ถ้า โดนชนท้ายโดนชนนี่ตึงแล้วก็ ทำให้ลูกปืนเราเสียก็เป็นไปได้
โอ้ยออกยังไงอ่ะ
อืม
ฮะ
ฮะ
ออกยังไง
อัดออก เครื่องมือทำไว้แล้วแต่ไม่เคยได้
ไม่เคยได้ไม่เคย
ใช้
ซีนเหรอ
ได้ใช้ใช่ไหม
อาดซีนออกเหรอ
อัดคืนนี้
อ่ะลูกปืนแตกเหรอ ฮะ ลูกปืนแตกเหรอ
ลูกปืนด้วยจีนด้วย
ลูกปืนด้วยเสียงด้วย
นะ
ใช่เหรอ
ไปหมด
ไหน ก็ดูนี่ก็ถอด
ลูกปืนเรียบร้อยแล้ว
เออ
จีนด้วย
แต่ถ้า
จีนลูกปืนน่ะนะเนี่ย
ใช่
ไปแล้ว
แต่ถ้าเราคิดว่าตรงนั้นมันรั่ว
โอ้น้ำมันเกียร์ก็ดำ
แล้ว
มันก็
ดำ
มันก็ลงทางนั้นใช่ไหม
ใช่น้ำมัน น้ำมันมันต้องผ่านตรงนี้ก่อน ผ่านตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้
อืม อืม
แต่ถามว่าอันนี้เป็นสนิมเป็นสนิมก็ข้างนอกกักไม่อยู่น้ำเข้ามา น้ำเป็นสนิม
โอ้โหน้ำมันดำปิ๊ปีเลยต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ออกด้วยนะเนี่ย ถ่ายไหม
หืม
ได้ได้ได้
นั่นน่ะน้ำมันดำมากเลย
แล้วเราเครื่องมือแล้วก็ออก
ดำปีเลย ว่ามันเหลืองงั้น